อึ้งเลยหมวกจองกุก BTS หายโผล่วางขายแพงลิบกว่า 10 ล้าน บริษัทต้นสังกัดวง BTS ได้ออกมายืนยันตำรวจเกาหลีรายงานว่าจองกุกทำหมวกหายที่สำนักงานทำพาสปอร์ตในเกาหลี และได้มีคนนำหมวกไปตั้งราคาขายของมือสองถึง 10 ล้านวอน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 270,000 บาท โดยทางด้านเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศ คนที่นำหมวกไปขายต่ออ้างว่า หมวกถูกทิ้งไว้ที่วง BTS มาทำพาสปอร์ตที่สำนักงานหลายเดือนก่อน และอาจจะลืมของทิ้งไว้ แต่ไม่ได้มีใครมาทวง หรือมาตามคืนนานกว่า 6 เดือนตามกำหนด ทำให้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเก็บเอาไว้เอง หลังจากแจ้งเอาไว้ในส่วนของของหาย อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงคนดังกล่าว ไม่ได้แจ้งว่ามีหมวกของใครหายแต่อย่างใด ตามที่กระทรวงอ้าง ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบต่อไป เพื่อที่จะหาข้อเท็จจริง เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายหากมีความผิดจริง